ผู้เขาเจ้าที่ถือเขาเจ้ามาดูดวงนำกล
โอ้เขาเจ้ามาดูดวง อ่า
เอ่อหลังจากเจ้าให้ไปแล้วก็
ครับ
มื้อสองมื้อนี่ล่ะ
อ่า
เลยมาฝันว่าพ่อกับแม่มา
โอ้พ่อฝันอีก
ฝันอีก
โอ
มากิ้นข้าวเมายาแล้วพ่อสิเมียเด้อว่าซั่นพากันเมียไปส่งเพิ่นว่าซั่นกลับมาเอ้าพ่อกับแม่ลืมกองข้าว
ครับ อืม
สองกองตั้งเฮียงกันลองส่องอยู่
เอา
โอ้ยเก่าๆว่าซั่นโอ้ยเพราะว่าแล้วว่า
อ่า
ตายแล้วก็เป็นศูนย์นั่นตัวว่าซั่น
โอ
เราเป็นนำเก้าเก้าศูนย์โอ้ถืออีหลีแม่
้ ป๊าดดวงเพิ่นติ
แม่น
กล้องเข้าอีกเนาะ
แม่น
กล้องเข้า อ
เพิ่นืตายแล้วมันบ่ตายแล้วว่าซั่นดอก
ม อ๋อ
เฮ้ยมันบ่เป็นหนึ่งนี่นี่เป็นเก้าเก้าศูนย์
ป๊า
ถือเลขทั้งสามตัวนี่แหม
ด ป๊าดตัว
ให้เขาเจ้าเก้าเก้าหนึ่งน่ะ
ครับผม อ่า ให้เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเขาเจ้าไป มาฝันซ้ำอีกพ่อมาฝันซ้ำโค้งสุดท้าย
แม่น
ตายแล้วต้องเป็นศูนย์ตัวเต
ตายแล้วก็ศูนย์ตัว
กล้องเขาก็สองกล้องอีก
เออสิซื้อหลายอยู่ดอกเอาเงินมาให้ห้าพัน
โอ้พูดพูดเอาเงินมาให้ห้าพันเลยหลังจากเลขตัวนี้ออกไป <laughs> เออ โอ้ยสิจักหมื่นบุญแล้วเนาะ
ห่วย
เพื่อเพื่อสิเป็นแสนมันพี่น้อง
ว้ายบ่มันหมื่นแล้ว
เนาะ
เออ
ป๊าดสามตัวปานนั้นเต้
คนก็สิใจใหญ่มันก็สิสองร้อยคูณร้อยเปอร์เซ็นต์ตัว
<laughs> เออยังยังบ่นั่นเต้
เออ
เออยังยังทิมทิมไปเนาะ
แม่น
เออถ้าเป็นผู้มักๆนี่ก็สิหนักเยอะๆเลยคือว่า
เออแล้วเขาก็เคยได้นำ
สามตัว โอ้เขาเจ้าเคยได้นำ
แม่น
โอ้เขาเจ้าไม่เรื่อยๆที่พ่อ
มาเรื่อย
อื
ปีละสองสามเที่ย
ม โอ้แต่ว่าผีผู้นั้นก็ไปแล้วก็งวดกลับขึ้นมาเนาะ
แม่น
ก็หันหลังกลับเนาะเลขก็กลับมาเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้า
ก็เว้าไว้อยู่ล่ะเลขเขาให้หนึ่งหนึ่งเก้าแต่ว่าเลขมันสิกลับเพราะเขาหันหลัง
รถ อ่ะ อ่ะ หันหลังมาบอก
ไปแล้วล่ะอวยหน้าขึ้นมาน่ะ
ครับผม โอ้ถือว่าถือว่าถือว่าฟันแม่นแม่นเลย
เพราะเลขต้องกลับ
ตัวเดียวพร้อม เม็ดเดียวพร้อม
แม่นนิดหน่อยเดียว
เออ โอ
มันน่าสิ้เป็นเก้าเก้าหนึ่งเศร้า
หนึ่งเก้าเก้าเนาะพอเนาะ
เออ
<laughs> ที่ได้หลายอยู่ไปก็ได้ โอ้โหเอางวดวันที่หนึ่งนี่พ่อฝันไปหนึ่งธันวานี่
ฝัน
ฝันตรงงวดที่
สองสามขึ้นขึ้นหลังน่ะ
โอ้โอ้พึ่งพึ่งพอ
ฝันเห็นช้างในเออย่างไม่แต่แต่มันออกข้างสิรวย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 มาเออย่างมาทางเดียว
ทางหน้าเอ่อพี่ ทางป่าพี่ สร้างไง
สร้าง
อืม
แล้วก็บ่มีตัวน้อย
มี
ท่อกัน
โอ้มีแต่บัก
ป๊า ดช้าง
ใหญ่ๆเลย
เออ
หลายตัวความ
นับเบิ่งน่ะมีเก้าตัว
สร้าง
แม่น
พ่อเดินอันเห็นว่าพ่อนำเบิกย่างเรื่อยๆมามีจักตัวเต
เออนั่นนำทางนำมา
ครับ
นั่งอยู่ร้านว่าซั่น
อ่า
หลานเหลน
อ่า
เอ่อ สามสี่ ปีมันซื้อว่าอ๋อนิวอ๋อนิวซั่น
ครับ
อยากได้ช้างไหมตาจะซื้อให้เฮ้ยไม่เอาแล้วอ๋อนิวกลัวพุ่นว่า
เออหลาน
หลานว่า
โอ้
ไม่มันสิไปตียังยากละช้างนี่
โอ้
มันสิไปเรียกตัวเก่าตัวเก่าเก่า
สัตว์ สัตว์สัตว์ใหญ่เนาะโอ้พ่อคิดว่าเป็นจังซั่น
เก้าเก้าหกหก
อืม
อันว่าสั้นก็เก้าหก
อืม
เท่านั้นล่ะ
ที่เนี่ยสร้างย่างรวยๆมา
เออ
โตซ้ำกันพร้อม
ว้ายงามสั่น
บ่มีตัวน้อยตัวใหญ่บ่มีตัวสูงตัวต่ำงามเลย
บ่ ตื่นขึ้นว้าวเลขมันคือออกแล้วเก่าๆก็ฟ้าคิดว่าของเนี่ย
โอ้เมียขึ้นหลังจากฟัน
เออ
<laughs> มันถือว่าจะออกไปเออมันออกเก้าเก้าศูนย์
เออ
อ้าวไม่โอ้มันออกเก้าเก้าศูนย์นี่
บัดนี้มันสิเป็นเอาหลานใส่เนาะที่เป็นหนึ่งเก้าเก้าตัวว่างหันน่ะ
โอ้ตรงๆเลยบาดนี้คิดว่าคิดว่าตรงๆเลยบาดนี้พอเอาหนึ่งใส่
แม่น
เออก็ว่างวดว่าใครใครหนึ่งเก้าเก้า
แม่น
งวดนี้ก็มาฝันว่าเห็นสร้างย่างเรื่อยๆเรื่อยๆมา
แม่น
เก้าเชือก
นับเบิ่งแล้วโอ้เก้าตัว
โอ้
ตัวใหญ่ก็ใหญ่โพดมีแต่ตัวเท่อกัน
ปาดตัว
รวยรวยมาก
ย่างมาบ้านนี่บ่พ่อ
ย่างนำทาง
โอ้ย่างนำทางผ่านผ่านพาพาบ้านไปบ่ได้แวะเข้ามานี่
บ่
แต่พ่อนั่งอยู่ทางหน้านี่แนมเห็น
แม่น
อืมก็เลยบอกหลาน
เลยเลยหลานโอ้ยออเนวเห็นไหมช้างอยากได้ไหมตาจะซื้อให้ว่าซั่น
ครับผม
ไม่เอาแล้วออเนวกลัวว่าซั่น
เออหลานน้อยก็ย้านสร้างติ
เออ
โอ้
เสด็จของย่าเป็นโอ้
เออ
เก่านี่
เออ
มันชื่อออกแล้วเพิ่นว่า
สร้างก็เขาเจ้าก็ตีน้ำเก่าเนาะพ่อเนาะ
ขาในตำราบางตำราก็เจ็ดเจ็ดเก้าเก้า
สร้าง เจ็ดเจ็ดเก้าเก้า
นะ ตำราหนึ่งเพราะว่าสร้างมันเป็นเจ็ด
โอ้ตำราเออ
ถ้าถ้าสร้างมาเป็นฝูงมันจะเป็นเจ็ดเจ็ดเพิ่นว่า
มาเป็นฝูง
แม่น
โอ้ โอ้บางตำรา
บางตำราเพิ่นว่า
อืม
สร้างมันก็ต้องเป็นหก
เอา
เพราะง่วงมันเป็นเลขหก
โอ้ง่วงงอ
แม่น บางตำราก็ว่าเก้า
อืม ครับสร้างกับน้ำเก่าแล้วตามที่ผม
แม่น
เนาะสร้างไงก็มีเก่าเชือกเก่าตัวอีก
แม่นนับเบิ่งมีเก้าตัวอยู่แล้ว
เออ
มันสิเอาหยังล่ะคันบ่เอาเก้าล่ะ
โอ้ อืม อืม
แล้วขึ้นรุ่น
ครับ
มาฝันอีก
โอ้ฝันต่ออีก
ฝันว่าครูตึงว่าซั่น
ฮะ
เป็นผู้หญิงแต่เล่า
ครับ
ตายแล้วดิ
โอ้เราเสียไปแล้ว
แล้วม้างเฮียนหลังบักใหญ่เฮียนครู ม้างลงล่ะ มาเฮ็ดห้องแถว
อ่า
สร้างติดต่อกันยาวอุลูเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องสั้นเดียวซ้ำเทิบซ้ำเนี่ย
ครับ
แต่เทิบมันสิลาไปหลังคาแต่ทั้งหน้างอกลงน่ะ
อ่า
เสีย ว้าย แต่เก้าฝันเห็นหลังคาเฮียนนี่ มันก็เป็นเจ็ดแล้ว
โอ้งอกลงขนาดเต้ เออเทิบเทิบลบบังแดดอ่ะ
เออ
เออ อืม
แล้วเลขละเจ็ดเจ็ดคันฝันตามฝัน
อ่า
เห็นเฮียน
โอ้
มี ก็เลยตีให้เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดหกหก
ครับ อืม อืม โอ้พ่อก็ได้แปลมาจั่งซี้
แม่น อวยหัวลงก็ได้เก้า
อ่า
มีเท่านั้น
อืม ถ้าสามตัวตีเป็นจั่งใด
หนึ่ง
อืม
หนึ่งเก้าเก้าตัวเก้าน่ะ
อ่า อ่า อืม ก็ มี คิดว่า ช้างกับน้ำเก้า
บ่คือแน่ใจถ้าฝันเพิ่นมันหาแม่น
โอ้คือมั่นใจเลย
แม่น ฝันว่าบอกมันแม่นสั้นละคันฝันว่ามันบอกว่าเป็นตัวมันสิใกล้ๆเคียงกัน
บ่หนี อ่า ครับผม
คันว่าสั้นก็ออกงวดรุ่น
โอ้ ว่าหันได้เป็นโต เขาห้องบอกเป็น
เขาบอกเป็นตัวนะ
อ่าเขาห้องบอกเป็นโต
แม่น
โอ้ก็เลยบ่แน่อาจจะมางวดนี้
แม่น
งวดนี้ก็บ่ฝันซ้ำอีก
แม่น
เห็นสร้างง่ายอีก
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าอืม
ว่ามันแล้วบ่ทันแล้ว
ส่วนมากกะ
อืม
กะคิดว่าสิเป็นจั่งซั้นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้มาเสียดายแต่งวดที่แล้วเนาะ
อ่า
สามตัวพ่อหมอให้มาแหม
งวดนี้แหล้วเพิ่นว่าบ่ต้อง
อืมงวดนี้เค็งๆเลยงวดนี้
เอ่อบ่ต้องเสียดาย
อืมบ่ต้องเสียดายงวดที่แล้ว
เอาจัดเต็มเลย
เอองวดที่นี่งวดนี้มาเต็มสามแม่นบ่พ่อ
อ่า
แม่น
อืม
อื
เต็มสามเลยงวดนี้งวดงวดที่แล้วนี่บังตัวหนึงเนาะพ่อเนาะ
ม
ให้โชคปีใหม่ตัว
โอ
อ
ก่อนปีให้ม่
ครับผมอืม
ื
ส่งท้ายปีเก่า
ม
เออ
อืม
ครับอืมโอ้
อืม
หนาวบ่พ่อ
โอ้ยหนาวแล้ว
<laughs> โอ้พ่อคือคือว่ามั่นใจเลยงวดนี้
มานแม่น
เพราะว่าตามตามที่เคยมาเคยฝันมาจังซี่
เออ
คันให้ตรงตรงสามตัวบ่ออกงวดรุ่นปังแท้เลย
เออแม่น
แม่น
ต่ำเลย
อีหลีเด้
มันเคยห้องบอกได้ยินแต่เสียง
ครับ
อืม
ศูนย์สองเด้อสั่น
เออ
เออ
พุ่นห้องมันแต่ในป่าพุ่น
เออ
ครับผม
โอ้ยบ่ออกแล้วงวดรุ่นมาออกศูนย์สอง
โอ้
เออออกน้ำกลนเลย
แม่น
ปังเลย
คืองวดกันกับหนึ่งหนึ่งเก้าห้าบ่
เออ
อืม
อันนั้นน่ะหนึ่งอ่า
หนึ่งห้าเก้าเก้าหนึ่งห้าติ
เก้าหนึ่งห้า
อื
เออบ่ออกเก้าห้าหนึ่ง
ม
เอองวดนั้นก็คือกัน
แม่น
อื
ครับผม
ม
อืมงวดงวดนี้ก็คือเป็นงวดที่แล้วเขาบอกแล้ว
แม่น
อืม
ผู้เก่านี่บ่พ่อผู้หญิงผู้เก่านี่บ่
ใช่บ่งวดนี้ฝันเห็นช้าง
อันผู้ โอ้ครับผม
ฝัน อืม
ฝันเห็นสร้าง
ครับผม
มันบ่เป็นได้ยินเสียงมาเป็นโตตรงนี้นี่
ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผ
เอาขันบักเบนมาให้สอง
ม
ครับ
คู่หนึ่งน่ะ
อืม
เอาเรียกออกแล้วมันบ่
เออ
อ่า
มานอนฝันตื่นขึ้นเป็นวันที่สองเอาวันที่สองมันบ่เป็นวันพระเจ้าจะมา
ครับ
อ่า
ให้จังไดเท่าใส่วันพระตัวสั่น
อ่า สำหรับพี่น้องเนาะอ่าเป็นความฝันของพ่อ
เขาบอก บ่เอากันแล้วแต่เอาปลาตองกล้วย
หมอดูครับผมเนาะ ขอให้มีโชค
อืม
ใบ
มีหมานำกันครับผม
ก้านกล้วยว่างเอามาตั้ง